ก็น่าสนใจนะครับวันนี้ สิบสี่ กุมภาพันธ์เหลือเวลาอีกประมาณแค่ สอง วันนะครับก็จะเป็นวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับหรือว่าวันหวยออกหลายคนก็รอลุ้นกันนะครับมีเรื่องเกี่ยวกับหวยมาฝากทุกๆท่านกันนะครับเนื่องจากว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยไปจับกลุ่มนะครับบุคคลคนหนึ่งเธอชื่อว่านางสาวอรุณีหรือว่าหลายคนเนี่ยเรียกเธอว่าอาจารย์อุ้มอายุสี่สิบสี่
อืม อา อืม
ปีนะครับแล้วก็เป็นเจ้าของแฟนเพจที่ชื่อว่าตำหนักปู่เวสสุวรรณอาจารย์อุ้มอรุณีมีคนเข้าไปกดติดตาม
อืม
follow เยอะเลยทีเดียวนะครับประมาณแสนคนแล้วนี่นะครับแล้วก็เธอเนี่ยมีการไลฟ์สดใบ้หวยใบ้เลขเด็ดเลขดังแล้วก็ที่น่าสนใจก็คือนะครับให้หวยเนี่ยถูกกันมาเก้างวดติดโอ้โหฟังแบบนี้เชื่อว่าหลายคนน่าจะหูผึ่งกันนี่นะครับแต่ว่าล่าสุดทางตำรวจไซเบอร์บุกรวบเจ้าสำนักใบ้หวยชื่อดังนะครับก็คืออาจารย์อุ้มอรุณีที่จังหวัดร้อยเอ็ดก่อนวันหวยออกเพียงแค่สองวันนี้นะครับซึ่งเธอเนี่ยนะครับทำผิดก็คือแปะลิงก์รับซื้อรับแทงหวยืแบบครบวงจรนั่นเองครับ
อืม ครับ อืม อืม ครับ อืม อ ม
ไปดูกรณีนี้กันหน่อยนะครับทางตำรวจไซเบอร์ได้รับการร้องเรียนนะครับบอกว่ามีผู้ใช้บัญชี Facebook Fanpage ที่ชื่อว่าตำหนักปู่เวสสุวรรณอาจารย์อุ้มอรุณีนะครับผมเข้าไปดูแฟนเพจดังกล่าวนะครับก็มีคนเข้าไปกดติดตามแสนคนจริงๆนะ
ครับ
คือนอกเหนือจากที่เธอจะมีการไลฟ์สดใบ้หวยใบ้เลขเด็ดเลขดังก็ยังมีการขายนะครับไม่ว่าจะเป็นเซรั่มขายน้ำหอมขายน้ำมันระเหยแล้วก็ลิปมงคลด้วยนี่นะครับก็จะเป็นสินค้าที่เกี่ยวกับความเชื่อด้วยส่วนหนึ่งนั่นเองคือต้องยอมรับว่าเธอก็อยู่ในหมู่บ้านค่อนข้างหรูเหมือนกันนะหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านจัดสรรแล้วก็สวยงามเลยทีเดียวเนี่ยนะฮะซึ่งเธอเองก็มีพฤติกรรมไลฟ์สดใบ้หวยพร้อมกับชักชวนให้ประชาชนแทงหวยออนไลน์โดยมีการแนบลิงก์ให้แอดไลน์กลุ่มเพื่อเข้าไปเล่นในห้องรับพนันหวยเจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มจึงส่งสายลับนะครับเข้าไปทดลองซื้อก็คือแฝงตัวเข้าไปแล้วก็เข้าไปอยู่ในไลน์กลุ่มดังกล่าวก็พบว่ามีการเปิดรับแทงหวยจริงๆนั่นเองครับ
อืม
สอบสวนขยายผลทราบว่าเจ้าของเพจนะครับก็คือนางสาวอรุณีหรืออาจารย์อุ้มอายุ สี่สิบสี่ ปีเป็นชาวจังหวัดร้อยเอ็ดมีชื่อเสียงจากการไลฟ์แนะนำเลขเด็ดเลขดังผ่านแอปพลิเคชัน Facebook นั่นเองครับเจ้าหน้าที่รวบรวมพยานหลักฐานขออำนาจศาลจังหวัดร้อยเอ็ดออกหมายค้นและนำกำลังเข้าตรวจค้นบ้านพักในอำเภอเมืองร้อยเอ็ดนะครับก็ไปพบนางสาวอรุณีแสดงตัวเป็นผู้ครอบครองและก็พักอาศัยอยู่ที่บ้านแห่งนี้จริงๆเจ้าหน้าที่จึงตรวจยึดโทรศัพท์มือถือและกระดาษแนวทางใบ้หวยจะเรียกว่าโพยก็ได้นะฮะก็คือยึดโพยจำนวนเก้าแผ่นเอาไว้ด้วยนั่นเองครับ
อืม
เบื้องต้นนางสาวอรุณียอมรับนะครับว่าโทรศัพท์มือถือและกระดาษโพยใบ้หวยเป็นของตนเองและก็ยังยอมรับได้ว่าเป็นเจ้าของเพจใบ้หวยดังกล่าวมีการไลฟ์ใบ้หวยเพื่อชักชวนบุคคลทั่วไป เข้ามาเล่นการพนันนั่นก็คือหวยออนไลน์ในกลุ่มไลน์จริงๆนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงแจ้งข้อหาช่วยประกาศโฆษณาหรือว่าชักชวนโดยทางตรงหรือว่าทางอ้อมให้ผู้อื่นเข้าเล่นหรือเข้าพนันหวยออนไลน์โดยผิดกฎหมายตำรวจจึงคุมตัวพร้อมด้วยของกลางส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองร้อยเอ็ดเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปอันนี้ก็คือจะเป็นตัวเลขบางส่วนนะจากโพยใบ้หวยนะครับที่อาจารย์อุ้มหรือว่านางสาวอรุณีเนี่ยก็ได้มีการให้เป็นแนวทางอันนี้
ครับ
นะฮะดอกจันไว้สักนิดนึงนะฮะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย
อืม ครับ
อย่างในเพจ Facebook นะครับตำหนักปู่เวสสุวรรณอาจารย์อุ้มอรุณีนะครับคือเมื่อประมาณสองชั่วโมงที่ผ่านมาก็ยังมีการโพสต์อยู่นะเจ้าตัวก็คือโพสต์ข่าวของตัวเองก็คือถูกรวบก่อนวันหวยออกอันนี้ในเพจได้มีการโพสต์แล้วก็หลายคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นนะกดหัวใจนะฮะแล้วก็แสดงความห่วงใยสำหรับกรืณีที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งดูจาก
อ ม
Facebook ของเธอเนี่ยก็ ประกอบธุรกิจค่อนข้างหลากหลายอยู่เหมือนกันมี
ครับ
การรับสักยันต์ณเสน่ห์ณเมตตาณมหาลาภาประมาณนี้นี่นะครับแล้วก็มีการคล้ายๆลงณหน้าทองหรือเปล่านะเพราะว่ามีแผ่นทองแล้วก็แปะที่บริเวณมืออาจจะเป็นณมือทองนะครับอันนี้เป็นความเข้าใจส่วนตัว
น่าสนใจนะคุณ เหมือนหยิบลอตเตอรี่แล้วถูกเลยอะไรอย่างงี้อืม
ใช่ไหมฮะเนี่ยฮะแปะแผ่นทองไว้ที่บริเวณฝ่ามือนะครับแล้วก็ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงที่ผ่านมาเธอก็ยังโพสต์นะครับบอกว่า สิบหก กุมภาพันธ์นี้ใครรองวดที่สิบของแม่ครูเพราะว่าใบ้หวยแล้วก็ถูกเก้างวดติดต่อกันไปแล้วนะครับงวดที่สิบนี้ขอคนละคอมเมนต์แล้วก็ขอหัวใจกันด้วยนั่นเองครับแต่ว่าล่าสุดก็คือถูกรวบนะฮะไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจากทางตำรวจไซเบอร์นั่นเองครับ
อื ม ครับ ครับ บางคนบอกรอ สิบสี่ กุมภา แต่เธอนี่คือรอ สิบหก กับวันที่ หนึ่ง ของทุกเดือน แต่ว่าไม่ทันแล้วครับ สิบสี่ กุมภาวันนี้ วันวาเลนไทน์ก็โดนรวบก่อนวันหวยออกเลยทีเดียวนะครับ